สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันพุธนะคะ เด็กๆใส่ชุดกะเหรี่ยงในการเรียนหนังสือทุกวันพุธนะคะ ในด้านหลังนี้นะคะ ทำกิจกรรมนอกห้องเรียนค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ ว่าน้องๆเขาทำอะไรกันนะคะ วันนี้ น่าจะเป็นการเล่นเกมสักอย่างอะค่ะทุกคนก็ค่ะ แปดคนแปดคนอ๋อน่าจะเหมือนบ้านเราอะก็มีเกมแบบนี้เหมือนกันนะคะ หนึ่งบาทห้าสิบหรือเปล่าบ้านเราอะอันนี้อาจารย์ให้จับที่แปดคนนะคะ จะต้องมีเศษเหลือ <laughs> สองคนนี้ไม่มีกลุ่ม โอ้โหนี่ก็แย่งกันเข้าจนแบบต้องหกล้มขนาดนี้เลยเหรอคะ <laughs> กลุ่มไหนครบแล้วก็นั่งลงนะกลุ่มนั้นเรียบร้อยนะคะ นี่ครบไหมเนี่ย เอาออกหนึ่งคน <laughs> อ่าคนที่เต็มนั่งลงนะจ๊ะคนที่ครบค่ะคนที่ครบแปดคนนั่งลงนะคะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนที่ไม่ไม่มีกลุ่มนะ อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้า ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะทำการปลูกต้นไม้นะคะอาจจะมีหนึ่งห้องเรียนนะคะที่ได้เรียนวิชาเกษตรนะคะเดี๋ยวอาจารย์นะก็จะให้ปลูกต้นไม้นะคะก็จะเป็นตัวแทนของโรงเรียนปลูกต้นไม้ทั้งหมดที่อ่าเราได้ซื้อมานะคะที่ได้รับงบสนับสนุนจาก FC สามพัน บาทนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะลงต้นไม้ทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวรอถึงเวลาค่ะอาจารย์บอกว่าอ่าคาบเรียนอยู่ที่เก้าโมงเช้านะคะซึ่งตอนนี้แปดโมงยี่สิบอยู่นะคะก็รอแป๊บหนึ่งก็จะได้ปลูกแล้วค่ะ ในขณะที่รอเวลานะคะทุกคนแดงก็จะพาดูอาคารเรียนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทาสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครที่ได้ติดตามแดงเนี่ยจะเห็นตั้งแต่การเริ่มต้นสร้างเลยนะคะตอนนี้ทาสีเรียบร้อยแล้วค่ะห้องเรียนก็สวยงามขึ้นมานะคะวันนี้พาไปดูการทำงานของทีมงานนิดหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็ติดฝ้านะคะทุกคนก็คืออ่าให้เด็กๆอ่ะหายร้อนนิดนึงนะคะก็ทำการติดฝ้านะคะทีมงานทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะตั้งแต่มาถึงนะก็ติดฝ้าจะเสร็จแล้วนะคะก็ต้องติดให้ทั่วเลยค่ะ พามาดูด้านหลังอาคารค่ะทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ทำการขยายใช่ไหมคะขยายห้องเรียนค่ะด้วยการที่เราอ่าเทปูนตรงนี้นะคะก่อนหน้านี้เรามาช่วยกันทำน้องๆต้องไปขนหินขนทรายกันนะคะตอนนี้คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็น้องๆก็ใช้ห้องเรียนเสริมนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เรียนสอนกันที่นี่นะคะ แล้วก็ได้มีการทำการ ตกแต่งอาคารนิดนึงนะคะเด็กๆทำเองนะคะเนี่ยทุกคนไปเก็บต้นไม้ดอกไม้แถวนี้มาตกแต่งให้อาคารดูสวยงามขึ้นมานะคะ ตอนนี้คือน้องๆทยอยเข้ามาในชั้นเรียนแล้วนะคะ ทุกคนก็นั่งเรียนกันแบบนี้ละค่ะ เรียนไปด้วยเสียงดังไปด้วยนะคะ วันนี้เพราะว่าทีมงานเราทำงานอยู่นะคะ ก็จะต้องติดให้ให้ให้หมดนี้เลยนะคะ เริ่มเรียนแล้วนะคะ ทุกคน อาจารย์สาวเลยอาจารย์สวยเลยนะคะ อาจารย์มาแล้วนะ ไม่รู้ว่าคาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนอะไรนะ ก็ปล่อยน้องๆเรียนกันไปค่ะ ส่วนแดงก็จะไปเก็บบรรยากาศการปลูกต้นไม้นะคะ คิดว่าถึงเวลาแล้วค่ะ อาคารเรียนของเรานะคะ เด็กๆใช้กันตั้งแต่เรายังสร้างไม่เสร็จเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่า จำนวนเด็กมันมีเยอะนะคะ ก็เลยต้องให้เด็กๆใช้โดยที่เรายังสร้างไม่เสร็จนะคะ ทีมงานของเรานะคะ ทีมงานของอาจารย์สุรเดชลงมือทำจริง ไม่ต้องพูดมากค่ะทำจริง เด็กๆได้ใช้จริง เกิดประโยชน์จริงค่ะ ได้เวลาปลูกต้นไม้แล้วนะคะ ทุกคนเด็กๆก็ถือต้นไม้กันคนละต้นนะคะ เพื่อที่จะทำกันปลูกต้นไม้นะคะ ต้องตามอาจารย์ไปค่ะ ไม่แน่ใจว่าอาจารย์จะให้ปลูกบริเวณไหนนะคะ มีเริ่มปลูกตรงนี้ต้นหนึ่งนะคะ อ๋อ คิดว่าน่าจะให้ปลูกรอบๆโรงเรียนเลยนะคะ ทุกคนก็คือเขตโรงเรียนเนี่ยแค่ถึงนี่นะคะ ส่วนข้างในด้านหน้าเนี่ยเป็นของชาวบ้านนะคะ ไม่ใช่ของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนมีเขตถึงแค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ เยอะแยะเลยจ้ะต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ <laughs> ต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ ขอบคุณ FC มากเลยนะคะ ที่สนับสนุนต้นไม้มาให้นะคะ มีหลายคนนะคะ บอกว่าทำไมไม่ปลูกนั่นไม่ปลูกนี่ทำไมไม่เลี้ยงนั่นไม่เลี้ยงนี่ อย่างเดียวเลยค่ะ ทุกคนที่ไม่มีคืองบประมาณนะคะ ถ้ามีงบประมาณทำได้ทุกอย่างค่ะ ชั้นเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคน เด็กๆเรียนภาษาอังกฤษ อุ้ย แอบดูเด็กๆเรียนกันนะคะ คนนี้คนนี้ลูกน้องมด ผู้หญิงเสื้อสีน้ำเงินคนที่สองเนี่ย นั่งใกล้ๆผู้ชาย ผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ย ลูกสาวน้องมดนะคะ นี่ลูกสาวน้องมด น้องมดจองแล้วนะคะ น้องมดจะเป็นผู้อุปการะนะคะ น้องมดได้ดูหรือเปล่าเนี่ย เอารูปลูกสาวมาให้ดูนะคะ เห็นลูกสาวนั่งเรียนหนังสือไหมคะน้องมด <laughs> ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วอ่ะ อ่ะ เรามาดูเด็กๆปลูกต้นไม้กันก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเก็บมา เก็บเมล็ดมานะคะ เยอะแยะเลยค่ะ ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวต่อไปอนาคตไม่กี่ปีเด็กๆมีต้นไม้เอมีต้นไม้ มีผลไม้กินเยอะแยะเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยหนึ่งต้น อันนี้มะม่วง มะม่วง อ่า สามฤดูอ่ะ มะม่วงสามฤดูนะคะ ทีมงานซื้อมานะคะ ตรงนี้แดงมอบเป็นหน้าที่ทีมงานเลยนะคะ ซื้ออะไรมาบ้างนี่แดงก็ไม่แน่ใจ แต่เห็นมีหลากหลายเลยนะคะ ขณะที่น้องๆทยอยไปปลูกนะจ๊ะ ก็ยังไม่หมดนะทุกคน ตรงนี้ก็ยังมีนะคะ เดี๋ยวน้องๆก็มาเอาไปปลูกให้เสร็จค่ะ ก็มีมะขามหวาน มะนาว ชมพู่นะจ๊ะ ส้มโอค่ะ แล้วก็ กะเพรานี้เขาแถมมาให้นะจ๊ะ ร้านแถมมาให้นะ เพราะว่าซื้อเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะทุกคน ชมพู่ ส่วนมากก็จะมีประมาณนี้นะคะ มะขามหวาน มะม่วง ส้มโอ นะจ๊ะ เงาะก็มีค่ะ คือตอนนี้น้องๆลงต้นไม้นี่คือทั่วแล้วนะคะ ทุกคน รอบโรงเรียนเลยนะคะ อนาคตนี่มีต้นไม้ มีผลไม้ให้กินเยอะแยะเลยจ้ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ลงไปแล้วนะคะ คือทั่วแล้วนะ รอบนี้นี่คือจัดเต็มอีกรอบหนึ่งนี่คือ หมดละ ไม่มีพื้นที่ให้ปลูกแล้วนะคะ ตามอาจารย์ไปนะคะ อาจารย์ อาจารย์อยู่นู่นนะ อาจารย์ก็จะคอยบอกค่ะว่าปลูกตรงไหน อาจารย์จะช่วยดูให้นะคะ นี่ทุกคนมีต้นไม้ที่น้องๆเขาเพาะเองนะคะ อีคานามาเดเวนเนาะ เขาเพาะเองนะคะ ทุกคน กินเมล็ดแล้วก็เพาะนะคะ มีต้นไม้ที่เพาะเองกับที่ FC เอามาให้ด้วยนะคะ ที่ลงวันนี้นะ มะละกอเยอะมากเลยค่ะทุกคน เขาไปทำอาหารกินนะคะ ลูกสวยงามเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวตามเด็กๆไปนะคะ เด็กๆไปฝั่งนู้นแล้วนะ ไปปลูกต้นไม้ฝั่งนู้นแล้วค่ะ แต่ทั่วโรงเรียนแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ น้องๆก็ ไล่ปลูกทั่วโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าหมดบริเวณนี้ก็คงหมดแล้วค่ะ เพราะว่าพื้นที่โรงเรียนน่ะก็คือเราเราลงต้นไม้เต็มแล้วนะคะ คือที่ทำสัญลักษณ์ไว้อะใช้หมดเลยนะคะ เยอะมากๆแล้วจ้าแดงคิดว่าต้นไม้เนี่ยพอเพียงต่อเด็กมากๆแล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องดูแลนะ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลนะคะ จะรอดกี่ต้นนี้ก็อีกทีนะคะ ก็ต้องเน้นอาจารย์ เน้นนักเรียนนะคะ ให้ช่วยกันดูแลหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำใจจาก FC จริงๆเลยค่ะ คิดว่าอีกสามสิบปีข้างหน้านะคะ เด็กๆได้กินนะคะ
Mango, mango.
ตอนนี้นะคะทุกคนน้องๆก็ช่วยกันปลูกต้นไม้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ น้องๆช่วยกันอย่างเต็มที่เลยค่ะแดงเองก็ต้องขอขอบคุณ FC มากเลยนะคะ ที่ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อพันไม้ สามพัน บาทให้กับน้องๆที่นี่นะคะ อนาคตน้องๆก็จะมีผลไม้กินค่ะ หลายคนถามว่าทำไมไม่ปลูกนั่นไม่ปลูกนี่ไว้กินนะคะ ไม่มีผลไม้ก็ปลูกผลไม้สิคือที่นี่ค่ะมันไม่ได้เหมือนบ้านเรา มันไม่ได้มีพันไม้หลากหลายชนิดเหมือนบ้านเรา มันไม่ได้หาซื้อง่ายขนาดนั้นนะคะ นี่แดงได้งบมา สามพัน เนี่ย เราจะต้องจัดซื้อ มันมีทั้งค่าจัดซื้อพันไม้ ค่าขนส่งอะไรต่างๆ ก็คือกว่าจะเอามาถึงเขา กว่าเขาจะมีนี่คือเราเราต้องให้อะค่ะ แดงก็ต้องขอขอบคุณที่ FC เข้าใจแล้วก็ได้ให้กันสนับสนุนงบประมาณในการ จัดซื้อพันไม้ให้กับน้องๆนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ แดงจะพาทุกคน ไปที่โรงอาหารค่ะแดงจะพาไปดูการหุงข้าวของน้องๆที่นี่หน่อยนะคะ เพราะว่าแดงเองก็ไม่เคยเห็นค่ะ แดงมาเห็นที่นี่นะคะ ก็เลยอยากจะให้ FC ได้เห็นด้วยนะคะ เดี๋ยวรอเวลานะคะ ใกล้ถึงเวลาเดี๋ยวแดงพาไปที่ห้องครัวค่ะ มาที่โรงอาหารกันหน่อยค่ะทุกคน วันนี้แดงจะพามาดูการหุงข้าวของน้องๆนะคะ เด็กเยอะขนาดนี้หุงข้าวกันยังไง ต้องมาดูวิธีการหุงข้าวค่ะ เพราะว่าแดงเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องติดไฟก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ต้องใช้แบบฟืนใหญ่ๆแบบนี้ เพราะว่าจะต้องใช้ไฟแรงใช้ไฟนานนิดนึงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นอุปกรณ์ในการหุงข้าวของเขานะคะ ก็จะเป็นกระทะใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็มีชั้นวางแบบนี้นะคะ เหมือนเหมือนหม้อนึ่งแหละ แดงก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเห็นมี FC คอมเมนต์มานะคะ ว่าแบบนี้เขาใช้กับ จำนวนคนเยอะๆ อย่างเช่นเรือนจำอะไรประมาณแบบนี้นะคะ น้องๆหาฟืนมานะ อ่ะช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยจ้ะ ตอนนี้คือน้องเก็บผ้าก่อนนะคะ เพราะเพราะว่าตรงนี้น่าจะหุงเมื่อตอนเที่ยงแล้วอะ แล้วก็ต้องมาหุงใหม่ก็ต้องมาซักผ้านะคะ ทางนี้เป็นแผนกผ่าฟืนนะคะทุกคน น้องๆต้องแบบ ผ่าฟืนเป็น ทำกับข้าวเป็น หุงข้าวเป็น ติดไฟเป็นนะคะ นี่แหละค่ะ มาเรียนรู้ที่โรงเรียนนะคะ พวกนี้เป็น อ่าชีวิตพื้นฐานเลยนะคะ ทางนี้แผนกตัดฟืนเช่นกันค่ะทุกคน ต้องสามัคคีกันจริงๆเลยกว่าจะได้กินข้าวแต่ละมื้อนะทุกคนนะ ร้อนก็ร้อนนะคะเนี่ย โอ้โห แดงนี่แบบยอมใจจริงๆเลยกว่าจะได้กินข้าวแต่ละมื้อน้องๆต้องช่วยกันทำต้องดิ้นรนอ่ะ ต้องดิ้นต้องสู้ต้องทำอ่ะ ไม่งั้นไม่ได้กินอ่ะทุกคน เริ่มมากันแล้วนะคะ เริ่มมาช่วยกันทำงานที่ครัวแล้วนะคะ ล้างหม้อเตรียมของเตรียมผัก วันนี้ไม่รู้เด็กๆจะกินข้าวกับอะไรนะ นี่นี่ทุกคนมื้อเที่ยงนะคะ น้องๆจะได้กินข้าวต้มประมาณเนี้ย ทุกวันเลยนะคะ กินข้าวต้มแบบนี้นะคะ ซึ่งอ่าหม้อนี้นะคะ เหลือจากตอนเที่ยงนะคะ แสดงว่ามันก็ต้องเย็นเจี๊ยบจ้ะ แต่ว่าน้องๆหิวนะคะ ก็สามารถมากินได้นะ เพราะว่าข้าวต้มเหลือ ก่อนหน้านั้นนะเห็นได้กินสองมื้อแล้วก็มีเพิ่มข้าวต้มมื้อเที่ยงทุกวันเลยนะคะ ปกติเราจะกินข้าวต้มตอนเช้าใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องๆได้กินตอนเที่ยงนะ แอบดูน้องๆกินข้าวค่ะทุกคน แค่ข้าวต้มแค่นั้นก็อร่อยสำหรับเขาแล้วนะคะ ดูเขาตั้งหน้าตั้งตากินกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นโรงเก็บข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องปรุงอะไรของเขาทุกอย่างนะคะ นี่มาดูกันค่ะว่าน้องๆหุงข้าวยังไงนะ ใส่ในถาดแบบนี้นะคะ ถาดหนึ่งใส่ ใส่กี่ก๊อก <laughs> ใส่กี่ขัน สองขัน ใส่ไปแล้วสองขันนะคะ สามขันนะคะ
对嘞，啊对吧？
สี่ขันค่ะ ลุยเบลืองแต่ร้อนลุยเบลืองอ๋อ ก็คือถาดหนึ่งอ่ะใส่สี่ขัน ขันที่เขาตักเมื่อกี้นะคะ ไปจ้ะหน้าที่ของน้องๆผู้หญิงต่อนะคะ
拜拜。
อ๋อ ก็เอามาวางแบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็เตลอเทีย อ๋อ เขาไม่ใส่น้ำนะคะทุกคนก็คือ ล้าง ล้างข้าวเสร็จก็คือเอาน้ำออก ไม่ใส่น้ำนะ ไม่ใส่น้ำ เอาใส่มะละกอด้วย ใส่มะละกอเพื่ออะไร หรือว่าแค่ใส่ไว้เฉยๆ ชั้นที่สามก็ตามมาจ้ะ นี่ได้กี่ชั้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ๋อ หกชั้นนะคะ ชั้นที่สี่ อีกสองชั้นนะคะ อ๋อ ใส่ แดงก็ว่าแหละทุกคน คือใส่น้ำค่ะ แต่ว่าถ้ายกมาแบบนั้นอ่ะ อาจจะหนัก ก็เลยต้องมาใส่น้ำทีหลังแบบนี้นะคะ เตลอลาบเลยเนาะ ก็คือใส่น้ำให้เต็มเลยค่ะทุกคน เต็มถาดอะ เออแดงก็ว่าแหละ ถ้าไม่มีน้ำมันจะสุกยังไงอะนะ <laughs> ชั้นที่ห้าจ้ะ อีกชั้นเดียว ชั้นสุดท้ายนะคะ เติมน้ำจ้ะ เติมทุกถาดเลยนะคะ อุ๊ย ถังก็รั่ว จริงๆ อยาก อยากซื้อถังแบบสแตนเลสให้เด็กๆนะคะ แต่ว่าไม่มีงบอะค่ะ เพราะบางทีเด็กๆตักอาหารเนี่ย ใช้ ใช้ขันพลาสติกตักอะนะคะ แล้วก็ใส่ในถัง ถังพลาสติกแบบนี้แดงว่ามัน มันไม่ค่อยดีอะค่ะ มันต้องใช้สแตนเลสเนาะ เอาไว้ค่อยจัดหาให้ละกันนะคะ จะพยายามนะจ๊ะเด็กๆนะ ชั้นสุดท้ายแล้วจ้ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ แล้วใส่น้ำก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่คือวิธีการหุงข้าวของเด็กๆนะ อ๋อ เขาก็ต้องมาเกลี่ยๆให้แบบข้าวเสมอกันนะจ๊ะ อาจจะได้สุกเร็วรวดเร็วทั่วถึงนะ ชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ เรียบร้อยนะ ทุกคนคือจริงๆมันมีแค่ให้หกชั้นเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันไม่พอต่อจำนวนเด็กนะคะ ก็มาเสริมไม้แบบนี้นะคะ เป็นเจ็ดชั้นค่ะทุกคน เจ็ดชั้นนะคะ ก็จะพอต่อจำนวนเด็กๆที่นี่นะคะ ใส่น้ำทุกชั้นแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวน้องเขาก็ต้องเอาเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยก็เรียกไม่ถูกนะคะ ตรงเนี้ย เขาก็จะเอาลงมานะคะ เอามาครอบถาดทั้งหมดนี้เลยนะคะ เหมือนกันนึ่งข้าวอ่ะ น้องทำการปลดเชือกแล้วนะคะ เก่งอ่ะ เด็กๆเก่งอ่ะ หุงข้าวเป็นทำอะไรเป็นอ่ะ อีกคนหนึ่งก็ต้องคอยจับนะคะ คือค่อยๆช่วยกันเอาลงอะค่ะ อ๋อ มันต้องช่วยกันค่ะทุกคน จะได้ไม่ต้องกระทบไม่ต้องหกนะคะ เรียบร้อยจ้า แค่นี้ก็คือเรียบร้อยค่ะ อินนามาพอยี่จ้ะ พอยี่จ้ะ
บ่ยีแต่นารีแรกที่นั่นนี่
โอ้ ใช้เวลาหุงนานนะคะทุกคน หนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็ต้องใช้ไฟแรงด้วยค่ะ นี่นะคะ ฟืนเขานะคะ ต้องฟืนใหญ่ๆเลยนะจ๋า อ่า แล้วก็ต้องใช้ผ้านะคะ ปิดขอบๆหน่อยนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบระเหยออกนะ ฉะนั้นเนี่ยแต่ละวันเนี่ยพวกเขาจะต้องใช้ฟืนเยอะค่ะ ก็เลยต้องสต็อกฟืนเยอะหน่อยนะคะ มาดูด้านอาหารกันหน่อยนะคะ
บ่
ว่าน้องๆทำอะไรกิน
อ๋อเดินดู
อันนี้คืออะไรเนี่ยทุกคนยังไม่รู้จักค่ะ
เลยเอาดินะ
ไม่เคยเห็นด้วยนะคะเนี่ย
มันไปบีนี่น้องน้องมาไปบีนี่
อุ้ยแปลกๆอ่ะไม่เคยเห็นนะคะ เคยกินกันไหมคะ แบบนี้ว่าแดงไม่เคยเห็นแน่นอน แล้วก็ไม่เคยกินแน่นอนค่ะ ดูน้องๆทำกับข้าวค่ะทุกคน เหงื่อไหลแบบเปียกหมดเลยนะคะ คือร้อนมากๆค่ะทุกคน แต่ก็ต้องทำอาหารนะคะ อยู่ใกล้ๆไฟนะจ๊ะ
นี่เออนี่ละก็ไป
นี่ทุกคนแดงหาคำตอบมาให้นะคะ มันคือโปรตีนถั่วเหลืองจ้ะ โปรตีนถั่วเหลือง พร่องไขมัน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมีแป้งข้าวโพดอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฉะนั้นเนี่ยคนที่แพ้ถั่วกินไม่ได้เด็ดขาดนะจ๊ะ นี่น่าจะมาแบบสำเร็จแล้วน้องๆก็มาทำกินแบบนี้ค่ะทุกคน พร้อมกับใส่อะไรอะปลากระป๋องอะตะคานาแก้มเหรอ
ยันเด้อ
ญาเดอปลากระปลากระป๋องนะคะ นี่นี่นี่น้องๆก็ผัดเครื่องไว้ไว้ตรงนี้นะคะ อาศัยปลากระป๋องพริกนะคะ นำมาใส่ในหม้อใหญ่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ และตอนนี้ได้เวลาที่ข้าวสุกแล้วนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะเนี่ย โอ้โห ข้าวพูนสวยมาก เจ็ดชั้นค่ะ เขาต้องหุงข้าวแบบนี้นะคะ ถึงจะพอเพียงต่อจำนวนของเด็กๆ แล้วก็ไม่ต้องหุงหลายหม้อ เลิศไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยนะคะ โอ้ร้อน <laughs> ร้อนมาก อืม ข้าวนิ่มเลยทุกคน เลิศเลยค่ะ
คุณต้องบอกว่าหนึ่ง
อ๋อ เขาเรียกว่านึ่ง แบบนี้คือเขานึ่งข้าว นึ่งข้าวนะคะ ไม่ใช่หุงข้าวนะคะ คือมันเป็นการนึ่งแหละ แต่ว่ามันเป็นข้าวเจ้าไง แดงก็เลยเรียกผิดนะ ถูกผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีการถ่ายคลิปมันก็ต้องแบบ เออ พูดบางทีมันคิดไม่ทันอะ นึ่งข้าวแล้วกันนะ อ๋อ แล้วน้องก็ต้องเอาน้ำเย็นเทลงไปนะคะ น่าจะให้แบบว่าหายร้อนเร็วๆอ่ะ อ๋อ แล้วก็ต้อง อ่า เอาไฟออกนะทุกคนนะ โอ้โห ร้อนมาก โอ้โห ถ่านอย่างดีเลยนั่นน่ะ น่าจะได้ย่างหมูนะ ย่างหมูนี่น่าจะเลิศเลยเลยเนี่ย โอ้โห ไฟดีมากจ้า ร้อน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  แม่ซาโกติ <laughs> นี่นี่เขาเอาข้าวออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปไว้ในโรงอาหารนะจ๊ะ ร้อนนั่นน่ะ มา ต้องเอาออกมาทุกถาดเลยนะคะ คือเขาก็แบบไม่ได้เกี่ยงกันนะทุกคน คนนี้ทำก็คือทำไม่มีการเกี่ยงกันนะ เป็นไงบ้างคะกับวิธีการนึ่งข้าวแบบนี้ค่ะทุกคน นึ่งทีหนึ่งนี่คือไม่ต้องเสียเวลาได้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าต้องใช้ฟืน ต้องใช้ไฟแรงมาก แล้วก็ใช้เวลาหุงนานเหมือนกันนะคะทุกคน ชั่วโมงกว่าถึงสองชั่วโมงนู่นน่ะ มาดูข้าวน้องๆหน่อยค่ะ สวยเลยทีเดียว ทีแรกแดงมาแดงก็ไม่เข้าใจ เอ๊ะ เขาหุงข้าวยังไงนะ อ๋อ เขาใช้อุปกรณ์ในการนึ่งข้าวแบบนี้นะคะ นึกว่าทำกันยังไงก็ยังไม่เก็ตนะ พอมาเห็นวิธีการหุงข้าวของน้องๆแล้วเข้าใจเลยค่ะ เขาก็จะวางไว้ให้ตรงเนี้ย ฝั่งผู้ชายสามถาด แล้วก็แบ่งไปฝั่งผู้หญิงตรงนู้นด้วยนะคะอ่าได้เวลาทานข้าวแล้วจ้ะ เสียงสวรรค์ดังแล้วจ้ะเด็กๆ มา มากินข้าวเร็ว เอาเมเอาเมเอาเม มาแล้วค่ะน้องๆยกอาหารมาแล้วนะคะ หนักเลยนะเนี่ย โอ้โห ทุกคนวันนี้น้องๆกินแค่อย่างเดียวนะคะ ปกติคือเขาก็กินอย่างเดียวแหละ แต่ว่าเป็นอาหารที่แบบว่าไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวลองน้องๆเปิดดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาอาหารอีกทีหนึ่งนะคะพอสุกแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน คือเวลาที่น้องทำอาหารน่ะมันจะเต็มหม้อใช่ไหมคะ แล้วน้องอ่ะก็จะตักใส่ถังอีกอีกถังหนึ่งเพื่อที่จะยกมามันจะได้ไม่หก แต่ทีนี้เนี่ยถังอ่ะเป็นพลาสติกนะคะ แดงต้องจัดการเรื่องนี้ให้น้องๆหน่อยค่ะ เพราะว่าใช้ขันพลาสติกตักอาหารในถังพลาสติก ซึ่งมันเป็นความร้อนอ่ะ แดงว่ามันมันไม่โอเคอ่ะทุกคนคะ เดี๋ยวให้ดูด้านนอกนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะได้ทำการต่อเติมนะคะโรงอาหารนะ เพราะว่าอย่างที่เห็นค่ะทุกคนว่ามันแออัดนะคะ โรงอาหารเก่าไม่เพียงพอต่อจำนวนของเด็กๆนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเด็กๆเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นร้อยเลยอะนะคะ ทุกคนก็เลยต้องอ่าทุบแล้วก็ขยายโรงอาหารมานิดนึงอะนะคะ เพื่อให้เด็กๆมีอ่าโรงอาหารที่เพียงพอต่อการกินข้าวนะคะ เพราะว่ามีทั้งเด็กที่ได้นั่งกินยืนกินแล้วก็ได้ออกมานั่งกินข้างนอกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อเติมตรงนี้แล้วก็มีด้านหลังตรงนี้อีกค่ะ ซึ่งก็กำลังก่อสร้างอยู่เช่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่ใช้สำหรับ ทำอาหารล้างถ้วยล้างจานล้างมือเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ได้ช่วยกันก่อสร้างประมาณนี้แล้วนะคะ ตรงนี้นี่จะเป็นครูกับเด็กๆช่วยกันสร้างนะคะ ก็ทำช่วงที่เลิกเรียนนะคะ ก็ทำได้ประมาณนี้นะวันละเล็กวันละน้อยค่ะ เดี๋ยวให้ดูจุดเดิมที่เขาไว้ล้างถ้วยล้างจานหน่อยนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังนู้นนะคะ ที่เป็นแท้งน้ำนะ ตรงนั้นนะคะ น้องๆก็จะล้างถ้วยล้างจานกันตรงนี้ตอนที่ทำอาหารนะคะ ซึ่งมันก็ แออัดแหละแล้วก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อ่ะนะคะ นี่นะตรงนี้นะ น้ำก็ไม่มีจ้ะทุกคนแออัดมากเลยจ้ะแล้วก็ ถ้าตรงนั้นเสร็จนะ ก็จะใช้อ่า อาคารนั้นนะคะ ในการล้างถ้วยล้างจานเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เด็กๆกินข้าวแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาดูอาหารน้องๆโอ้ยทุกคนมันมีแต่น้ำอ่ะ จริงๆมีแต่น้ำอ่ะ โอ้ยเด็กๆดูดู เอาแค่นี้เหรอ นี่ทุกคนเขากินแบบนี้จริงๆเลยนะคะน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะแต่ว่าเด็กๆก็ไม่เกี่ยงอ่ะคือกินได้หมดเลยอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแค่น้ำแกงนะคะ ทุกคนแต่ว่าเด็กๆก็กินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ข้าวอ่ะเต็มจานเลยนะคะอ๋อนี่มีพริกด้วยนะ เด็กๆไม่เลือกกินค่ะมียังไงก็กินอย่างนั้นนะคะ อากุ้ยจ้า กุ้ยจ้ากุ้ยเหรอ เขาบอกว่าอร่อยนะคะ บรรยากาศการกินข้าวของน้องๆค่ะทุกคน สู้มากๆจ้าเด็กๆ เห็นบรรยากาศการกินข้าวของน้องๆแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะเด็กคนไหนมีบ้านที่มีกับข้าวอร่อยๆเนี่ย ควรจะกินให้เยอะๆนะคะดูพี่ๆเป็นแบบอย่างนะคะว่าเด็กที่นี่เขาสู้มากแล้วเขาก็ไม่ได้เรื่องมากเลยนะคะขอให้มีกินได้อิ่มท้องได้นอนหลับได้นอนอุ่นอะนะคะแค่นี้พวกเขาก็พอใจมากๆแล้วค่ะนี่มีทั้งเด็กตัวเล็กก็ตัวใหญ่นะคือตัวเล็กๆอะคิดดูค่ะทุกคนว่าเขาต้องจากบ้านจากพ่อจากแม่มาเรียนหนังสือมาสู้ชีวิตกับพี่ๆที่นี่นะคะพ่อแม่เองก็ต้องยอมปล่อยอ่ะลูกน้อยในอกของตัวเองเนี่ยออกไปสู้ชีวิตตามลำพังนะคะนี่เป็นชีวิตของเด็กๆที่นี่ที่เขาต้องสู้มากเลยนะคะคลิปนี้นะคะทุกคนแดงก็หวังว่า ดูแล้วทุกคนอาจจะได้ข้อคิดนะเด็กหลายคนที่ได้เห็นการกินอาหารของที่นี่แล้วนะคะที่บ้านมีอาหารอร่อยอร่อยกินเต็มที่เลยนะจ๊ะเด็กๆที่บ้านนะคลิปนี้นะคะทุกคนแดงก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะก็ฝากติดตามเพจของแดงด้วยนะคะแดงคาเรนแล้วก็สาวกะเหรี่ยงปักผ้านะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แดงด้วยนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ